ล้ำหน้าโชว์
มีดราม่าเกิดขึ้นแล้วครับ จากกรณีที่ Apple iPhone สิบสอง ไม่แถมอะแดปเตอร์ชาร์จมา ล่าสุดมีแบรนด์ Android หลาย ๆ แบรนด์เริ่มออกมาแซวเรื่องนี้แล้ว เป็นที่ฮือฮาทั่วโลกเลยนะครับ หลังจากที่ Apple เปิดตัว iPhone สิบสอง มา แล้วก็กล่องเตี้ยลง แล้วก็บอกว่า โอ้ยเพื่อการรักโลกของเรานะครับ เราตัดสินใจที่จะไม่ให้อะแดปเตอร์ชาร์จมาแล้วแหละเพราะว่าทุกคนมีอยู่แล้วที่บ้าน การตัดอะแดปเตอร์ชาร์จออกเนี่ยมันจะช่วยให้เราสามารถกำจัดขยะอิเล็กทรอนิกส์ได้ถึง สองร้อย ล้านชิ้น โอ้โห ซึ่งมันจะทำให้สภาวะแวดล้อมหรือว่าปริมาณคาร์บอนทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันจะดีขึ้นมากเลย โลกนี้จะเขียวชอุ่ม อีสานจะเขียวขึ้นมาทันทีเลยทีเดียวนะ ก็อ้างกันไปนะครับ จริงๆแล้วก็คือประหยัดต้นทุนไปทั้งไม่รู้เท่าไหร่ <laughs> ก็เป็นเรื่องจุดอ่อนเลยแหละ พอออกมาอย่างนี้แล้วมีดราม่าเป็นจุดอ่อนที่ทำให้หลายๆแบรนด์ที่เป็นคู่แข่งของ Apple อยู่แล้ว โดยเฉพาะทางฝั่ง Android หลายๆยี่ห้อนะครับ ออกมาแหมถล่มกันใหญ่เลยนะครับ เจ้าแรกคือ Samsung ครับ Samsung ได้โพสต์รูปอะแดปเตอร์ชาร์จของเขา แล้วก็ใส่คำพูดเข้าไปว่า included with your Galaxy นี่ให้มากับมือถือ Galaxy ของคุณนะครับ นี่ โอ้ยสุดยอดนะ เรียกว่าขยี้ขยี้ จริงๆแล้วเนี่ย คนที่ไม่ควรจะดราม่าคนแรกคือ Samsung นี่แหละ เพราะอะไร ตอนที่มีข่าวนะ ยังไม่ได้ตัดอะแดปเตอร์ออกจริงๆนะ ตอนที่มีข่าวสักประมาณเดือนมิถุนาเดือนกรกฎาว่า iPhone ตัวใหม่จะไม่มีอะแดปเตอร์นะฮะคนที่จะไม่ใส่อะแดปเตอร์รายที่สองเนี่ยคือ Samsung นะ มีข่าวตามมาติดๆเลย Samsung บอกว่า Samsung เห็นด้วยนะกับการตัดอะแดปเตอร์ออกมันก็จะช่วยได้หลายๆเรื่อง ตอนนี้พลิกแล้วมวยพลิก พอเห็นกระแสดราม่าเทไปทางนู้น Samsung รีบโพสต์เลย เราให้มาด้วยนะ เดี๋ยวค่อยดู ถ้าโพสต์นี้หายนะ แสดงว่ารุ่นต่อไปตัดทิ้งแน่นอน <laughs> รอดูของแบบนี้นะ มันว่ากันเป็นวันๆไป อีกยี่ห้อหนึ่งคือ Xiaomi Xiaomi เนี่ยก็ทวีตบน Twitter เหมือนกันนะครับ เปิดฝากล่อง Mi สิบ ที Pro ขึ้นมา แล้วก็เจอที่ชาร์จ สามสิบสาม วัตต์นะฮะ แล้วก็มีคำว่า Don't worry we didn't leave anything out of the box with the Mi สิบ ที Pro <laughs> ก็คือแปลว่าไม่ต้องห่วง เราไม่ได้ตัดอะไรออกไปจากกล่อง Mi สิบ ที Pro เลยดี คุณยังได้มาครบทุกประการนะครับ ทีนี้รอดูว่าเดี๋ยวจะมีแบรนด์อื่นๆออกมาแซะออกมาอะไรแบบนี้หรือเปล่านะครับ ก็เป็นที่สนุกนะฮะ แต่ผมว่าสองแบรนด์นี้นะเขายังแบบว่าเรียกว่าแซะกันแบบสุภาพสุภาพนะเอาจริงๆเนี่ยถ้าอยากสะใจจริงๆนะครับ ต้องลงไปอ่านเม้นต์ผมที่ผมสรุปงานเปิดตัว iPhone สิบสอง คอมเมนต์ด้านล่างเนี่ยมันกว่าเยอะ อู้สุดยอดเลย แต่ละคนนี่จินตนาการกว้างไกลมากๆ เขาบอกเลยนะว่า iPhone สิบสาม เนี่ยนอกจากไม่มีอะแดปเตอร์แล้วยังไม่มีกล่องด้วยนะ ห่อใบตองมารักโลกไง <laughs> รักโลก โอ้โห ส่วน iPhone สิบสี่ เนี่ย ไม่มีกล่อง ไม่มีแรปเตอร์ ไม่มีเครื่อง ไปหาเอาเอง <laughs> โอ้โห สุดๆ จริงๆ นะ เรื่องประชดประชันนี่เก่งจริงๆ นะฮะ แล้วคนที่เม้นๆเนี่ย มาจากที่เดียวกันหมดเลยนะ ที่ไหนรู้ไหมอำเภอท่าแซะ
ล้ำหน้าโชว์
สนับสนุนโดย The Digital เอส ที เอ็ม ศูนย์รวมอุปกรณ์กล้องแบรนด์ชั้นนำ ที ที Pass บริการ Power Supply สำรองใช้โดย ที ที Thermaltake ดี ที เอ็ม ดี ที เอ ครบวงจรด้าน Engineering Software เอ ไอ เอส เน็กจี เร็วสุดแรงสุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ อุปกรณ์ network จาก King ไอ ที Gadget ขั้นเทพโดยเทพ Gadget